ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนจนถึง สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ โคจรเข้าภพกดุมภะนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยหมายถึงว่าชาวสิงห์นะคุณก็จะมีไอเดียใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหาทอง เป็นช่วงที่คิดหมกมุ่น ใช้คำว่าหมกมุ่นเลยนะ แต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรียกว่ามีกิเลสตัณหาหรือว่ามีความ อยากได้นะคะ ในเรื่องของเงินทองมีความคาดหวังสูงมากๆนะคะ แต่ถึงกระนั้นแล้วนะคะ คุณ คุณคิดคุณหวังมีความคาดหวังสูงนะคะ แต่ว่าคุณลงมือทำด้วยนะ อ่า คือไม่ใช่แบบแค่คิดเพ้อฝันอ่าเพ้อฝันเพ้อเจ้อไปเรื่อย แต่คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะลงมือปฏิบัตินะ เพื่อที่ให้มันเกิดขึ้นจริง แปลว่าค่ะ คุณมีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจนึกนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ตามที่คุณปรารถนานะคะ เมื่อคุณลงมือทำลงมือปฏิบัตินะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นจริง สำเร็จขึ้นจริงนะคะ จะได้เงินตามที่หวังเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีรายได้มาเข้ามาจากหลายๆช่องทางนะคะ ผลประโยชน์หรือว่าผลกำไรอะไรต่างๆนะคะ ก็ได้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยเลยนะ ในช่วงจังหวะนี้ยินดีด้วยค่ะ